ข้อดีข้อเสียของการฉีดฟิลเลอร์คางนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวมาฟังคลิปนี้นะครับฟิลเลอร์คางนะครับเป็นอีกหัตถการหนึ่งที่ใช้จำนวนซีซีน้อยนะครับเห็นผลเยอะแล้วก็เห็นผลทันทีนะครับนี่คือข้อดีของฟิลเลอร์คางนะครับหมอความงามหลายๆคนนะครับจะฉีดฟิลเลอร์คางจะไม่ค่อยเสริมคางเพราะอะไร 1 มันดูแลง่าย ไม่ต้องกลัวเรื่องของซิลิโคนจะเคลื่อนนะครับมันไม่ต้องพักฟื้นนานฉีดปุ๊บจะเห็นว่าสวยทันทีนะครับแล้วก็ค่อยๆเข้าที่ประมาณ 2 สัปดาห์ 2 คือฟิลเลอร์คางมีความเป็นธรรมชาติสูงมากๆ ถ้าฉีดดีๆ เราจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่าไอ้คนนี้ฉีดคางมา แล้วมันดูเนียนเป็นธรรมชาตินะครับ ข้อ 3 นะครับหัตถการฟิลเลอร์คางเนี่ยเป็นจุดที่ค่อนข้างจะปลอดภัยในการฉีดฟิลเลอร์นะครับ ถ้าทำโดยแพทย์ที่มีประสบการณ์นะครับผมถัดมาเป็นข้อเสียของการฉีดฟิลเลอร์คางนะครับหนึ่งมันไม่ถาวรพอฉีดไปเนี่ยผลลัพธ์มันอยู่ชั่วคราวถึงไม่จะอยู่นานนะ ตัวฟิลเลอร์คางเนี่ยปกติถ้ามันอยู่ฟิลเลอร์1ปี ตัวคางอยู่ 2 ปีก็ได้นะครับหรือมากกว่านั้นเพราะว่าตัวเนี้ยตัวเอนไซม์ในการย่อยฟิลเลอร์เนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับทำให้อยู่นานแต่ไม่ถาวรอยู่ดี ถ้าเทียบการเสริมซิลิโคน ในเรื่องของความเสี่ยงเป็นก้อนได้ง่ายนะครับ เพราะว่าคางเนี่ยหลายๆคนจะคิดว่าเป็นเรื่องที่ง่ายนะครับแต่คนไม่เชี่ยวชาญก็อีกเยอะ ฉีดเป็นก้อนแล้วก็ฟิลเลอร์ไหลนะครับทำให้เป็นเหนียง แต่มันสามารถแก้ไขได้ถ้าเราใช้ฟิลเลอร์แท้ คนที่ไม่ชำนาญหรือว่าหมอกระเป๋านะครับ มันก็มีความเสี่ยงอุดตันเส้นเลือดได้เหมือนกันถึงมันจะน้อยก็เถอะ ดังนั้นนะครับ key ในการฉีดฟิลเลอร์คางนะครับหมอนะครับที่ฉีดนะครับแล้วก็เลือกตัวอย่างที่ได้มาตรฐานมีคุณภาพนะครับ